สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่หน่อยอีกแล้วนะคะ
ทำไม
วันนี้พี่หน่อยจะพาทำกล่องของขวัญเซอร์ไพรส์ นะคะ อุปกรณ์เราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้เราจะทำ เป็นเงินที่ดึงขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นเงินวอนเกาหลีนะคะ สี่แสนวอน คือเงินตัวนี้ไม่ไม่ได้ไม่อะไรนะคะ วันเกิดโอป้า ก็ขอโอป้าไว้ห้าแสน เขาก็ไม่รู้ว่าเราจะเอามาทำอะไรนะคะ พี่หน่อยก็เลยเอามาเซอร์ไพรส์ คืนเงินแกนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำพร้อมกันเนาะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ กล่องของขวัญนี้พี่หน่อยก็ไปซื้อมาตามมาร์ทนะคะ แล้วก็ถุง ที่ร้านเครื่องเขียน มันใหญ่ไปเราก็ตัดเอานะคะ เราก็ซื้อ กาวสองเทปกาวค่ะ มาแปะเอานะคะ เดี๋ยวดูตามพี่หน่อยไปเลยเนาะ ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องไปสั่งซื้อ ที่อยู่ในเค้ก คือพี่หน่อย จะไม่ทานเค้กกันเนาะ มันอ้วนก็เลยเอาดัดแปลงเอาหาเป็นของขวัญให้ดีกว่านะคะ พี่หน่อยก็ ลองเอามาพันพันพันดูมันก็ได้ มันก็โอเคประหยัดไปอีกนะคะ เดี๋ยวไปทำตามพี่หน่อย กันเลยเนาะ ง่ายๆนะคะเซอร์ไพรส์ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด ปีใหม่อะไรได้หมดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเราสามีเราเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ถ้าเงินเยอะ <laughs> ก็ว่ากันไปตามงบเนาะ อันนี้แฟนพี่หน่อยทำงานหนักสงสารก็เลยทำเซอร์ไพรส์นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือถุงพลาสติกใส่ตัดแล้วก็เอา ผ้าเทป นิดๆอ่ะตัดชิ้นเล็กๆอะค่ะ ตัดแค่พอไม่ให้ เงินหล่นออกจากถุงนะคะ ทำยังไงก็ได้แล้วม้วนก็คือไม่แตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ถุงอ่อนนะพี่หน่อยใช้ถุงอ่อนถุงแกงเราเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นถุงแข็งมันกลัวมันจะม้วนไม่ได้เนาะ มันจะแข็งไปหรือมันม้วนได้มันอาจจะใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราบังคับได้ นี่ก็แปะไปเรื่อยๆนะคะ
เท่าไหร่
อันนี้อันไหนที่มันจะหลุดมันอะไรเราก็เอา ผ้าเทปแปะแปะเข้าไปเลยค่ะ มันไม่โดนสตางค์เราหรอกนะคะ เพราะว่าแปะบนถุงค่ะ ทำไปเนาะ เพื่อคนที่เรารัก ตั้งใจตั้งใจสู้ๆ ไม่รู้จะให้อะไรเนาะของขวัญวันเกิด เป็นเงินนี่แหละ เราไม่ต้องไปซื้อให้มันเสียเงิน แต่ไปไหนก็ซื้อเป็นพวก ชุดชั้นใน กางเกงชั้นในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่ประเทศเกาหลี ของขวัญอะไรก็ได้ที่ให้จากใจ เขารับแล้วเขาก็ดีใจค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีมูลค่าเยอะๆนะคะ ที่พี่หน่อยให้เงินนี่ไม่มีอะไร อย่าดังไป เดี๋ยวโอป้าก็คืนเรา
แล้ว เสร็จแล้วยาวหน่อย
<laughs> มีแผน <laughs> เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหา อ่า เป็นท่อค่ะ เป็นถ้ากล่องใหญ่เราก็ใช้แกนทิชชู่ก็ได้ ถ้ากล่องเล็กเราก็หาขวด หาขวดนะคะ แล้วก็เอามา เอาผ้าเทปแปะแน่นๆนะคะ เวลาดึงมันจะได้ไม่หลุดออกมาทั้งยวง ยึดไว้ ถ้าเราไม่ใช้แกน เราใช้ปากกา ม้วนๆเล็กๆก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้ ไม่เป็นไร แล้วแต่ แล้วแต่ใครทำถนัดยังไงเนาะ แต่พี่หน่อยก็ใช้ขวด เป็นขวดยาค่ะ ขวดยาพลาสติก จะได้หมุนได้ เพราะว่ากล่องพี่หน่อยมัน ตื้นด้วย แปะไปอีกสักแผ่นหนึ่งนะคะ ผ้าเทป พี่หน่อยแปะสองแผ่นค่ะ จะได้แน่นๆนะคะ ก็ม้วนไปม้วนม้วนให้แน่นๆเลยนะคะ พี่หน่อยออกมา ตัดคลิปอยู่ข้างนอกนะคะ ข้างๆถนน เสียงรถรบกวนหน่อยนะคะ ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะคะ ที่พี่น้องๆท่านไหนมีวิธีที่แนะนำทำที่โอเคที่ง่ายกว่าพี่หน่อยก็ลองลองดูเนาะ อันนี้พี่หน่อยอยู่ต่างบ้านต่างเมืองหาอุปกรณ์อะไรไม่ได้ ได้เท่านี้นะคะ สิ่งไหนที่เราตั้งใจทำ คนรับก็ชื่นใจค่ะ <laughs> ลองดูเนาะ บังคับให้แน่นๆนะคะ เพราะถุงกับผ้าเทปกาวมันก็เทปกาวออกแข็งๆหน่อย ก็เลยได้ประมาณยงๆ แต่ก็ไม่หลุดค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเตรียมของใส่กล่องกันเลยนะคะ ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆค่ะ พี่หน่อยซื้อกางเกงชั้นใน เอาผ้าเทปแปะ แปะยึดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเตรียม เวลาเราจะดึงเราก็ค่อยแกะผ้าเทปออกแล้วก็ไปแปะกับการ์ดนะคะ พี่หน่อยใช้แปะกับการ์ด การ์ดอวยพรวันเกิดค่ะ ได้แล้ว เตรียมกันเนาะ ดูซิจะทำยังไง กล่องเล็กไปหน่อย
โอ้
ลอง
หนาไปเนี่ย
<laughs> ไม่น่าจะได้ เพราะว่า
กางเกงชั้นใน
กล่องตื้นไปนะคะ
ของเล็กไป เล็กไป มันจะใส่ยังไงวะ
ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเอาไว้ล่างสุดจะได้ยึด ไม่ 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 ไม่หลุดขึ้นมาทั้งยวงอะนะคะ
เอามาเอามา เอาติดการ์ดเลย
หาวิธีหาวิธี อันนี้พี่หน่อยก็ใช้เทปกาวแปะสองชั้นนะคะ เพื่อที่เวลาดึงจะได้ไม่หลุดกับการ์ดอวยพร ดูสิ ทำยังไง
โอเค เราจะไม่บอก
เรียบร้อยแล้วค่ะ test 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 นี่ ยังยัง <laughs> test หลายๆรอบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เซอร์ไพรส์โอป้า โอป้าเพิ่งกลับจากที่ทำงานไปต่างจังหวัดมาสามวันนะคะ กลับมาเหนื่อยขับรถสามชั่วโมง ว้าว โอป้างงว่าพี่หน่อยเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ พี่หน่อยได้เป็นเงินของแกเองค่ะ <laughs> ดึงไป เรียบร้อย ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ